วันนี้เชฟเอ็มจากเข้าครัวกับ UFM จะพาทุกคนไปทำเมนูคุกกี้สติ๊ก ถ้าพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันได้เลย แป้งที่เชฟเอ็มเลือกใช้ในครั้งนี้จะเป็นแป้งคุกกี้สำเร็จรูปตรา UFM เริ่มแรกตีเนยสดแช่เย็นให้อ่อนตัวด้วยความเร็วต่ำ ปาดอ่างผสม ใส่แป้งคุกกี้สำเร็จรูปตรา UFM และไข่ไก่ คนผสมให้พอเข้ากัน จากนั้นใช้มือนวดคลึงให้เป็นเนื้อเดียวกัน ใช้ไม้คลึงแป้งเป็นแผ่นหนาประมาณ 1-2 เซนติเมตร ตัดแบ่งเป็นชิ้นขนาดตามต้องการ นำเข้าอบด้วยไฟ 180 องศา ประมาณ 10-15 นาที หรือจนกระทั่งสุกดี เมื่อคุกกี้คลายร้อนแล้วนำลงเคลือบช็อกโกแลตและตกแต่งได้ตามชอบ เมนูคุกกี้สติ๊กจากแป้งคุกกี้สำเร็จรูปตรา UFM พร้อมเสิร์ฟ แป้งคุกกี้สำเร็จรูปตรา UFM โฉมใหม่ ใช้ง่าย สะดวก รสชาติอร่อย คุณภาพทุกถุงวางใจได้เหมือนเดิม